น้องเดมี่มองเหล่หลังเห็นเบลล่าสร้างตำนานไม่หยุดจริงๆเด็กคนนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้นางเอกหน้าหวานเบลล่ารานีเธอได้เปิดร้านขนมหวานธุรกิจใหม่ที่เพิ่งเริ่มสร้างทั้งนี้มีเพื่อนและคนสนิทในวงการบันเทิงมาแสดงความยินดีกันไม่ขาดสายหนึ่งในนั้นก็คือลิเดียสรันรัตน์ที่งานนี้เธอได้พาน้องดีแลนและน้องเดมี่มาที่ร้านของพี่เบลล่าด้วยและเป็นธรรมเนียมที่จะต้องถ่ายรูปร่วมกันน้องเดมี่ที่สร้างตำนานไม่หยุดส่งสายตามองเหล่ใส่พี่เบลล่าไปหนึ่งทีแถมยังเปลี่ยนชื่อจากเบลล่าเป็นเบลล่านอีกด้วยโอ้ยงานนี้ทำฮากระจายทั้งโซเชียลไปเลย